คนละเจ้ามีอีกเจ้าหนึ่ง แต่มาวัดแปลงนี้มีอีกเจ้าหนึ่ง วันที่สองอ่ะพฤษภา มีมีอีกแปลงหนึ่งฮะมีเจ้าหนึ่งมาอ้างสิว่าแปลงนี้เป็นของเขายี่สิบสี่ไร่ ทางเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดได้นัดแล้วคือนัดวันที่วันที่สองพฤษภาคมหกสอง ปักหลักส่วน
เอาที่ชาวบ้านเขามาล่ะเขาจะยอมเหรอ
อ่า คืออย่างนี้ฮะ
อ่า
คือปักหลักเสร็จเราก็มีสิทธิ์คัดค้านครับ
ผมขออนุญาตก่อนให้เขาใช้เอกสารอะไรขอยื่นกรมที่ดินวัดครับ
อ่ามีอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดนะฮะจะไม่ปรากฏให้ท่านได้ได้ได้ดูหมดทุกคนเลยนะครับ
ขอดูหน่อย
อ่าได้ได้ครับได้ดูหมดทุกเรื่องเดี๋ยวขออนุญาต
แต่ก็ยังสับสนอยู่นะที่บอกว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาคมหกสองเนี่ยจะทำการรังวัดอีกเจ้าหนึ่ง
ใช่
ในพื้นที่แปลงเดียวกัน
อืม
ผมไม่เข้าใจว่าพื้นที่มันคือของอะไรตอนนี้เป็นของใคร
เกิดอะไรขึ้นกับ เกิดอะไรขึ้นกับกรมที่ดินเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็ยังที่ดินก็ยังให้ให้
น่าจะกลับไปตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะครับ
คือ
เอกสารซับซ้อนแล้วครับ
ถามป่าไม้ด้วยครับ
อ่า
เขาอ้าง อ้างว่าซื้อซื้อมา ซื้อมาก็เราก็เราก็ใช้สิทธิ์ค้านเหมือนเดิม
เอกสารอยู่ตรงไหน อ่า
ค้านแบบวันนี้แหละ
เอกสารอยู่ตรงไหนแต่จริงๆอ่ะแต่จริงๆอ่ะผมอยากให้ถามกรมป่าไม้บ้าง
ป่าไม้เดี๋ยวครั้งต่อไปมีการแจ้งกรมป่าไม้ให้ร่วมด้วย
ขอให้แจ้งโดยแต่ผมการคัดค้านครับผม
คือ
โอเคคัดค้านแน่นอนครับอ่าโอเค
ไม่ขอให้ออกเลย
เอ่อคือมันเป็นไปได้ไหมครับว่าให้ก็ทำเรื่องคัดค้านมาให้เสร็จก่อนแล้วท่านมารังวัดทีหลังก็ได้หรือเปล่าครับ
โอเค
เชิญครับ
มันจะได้มันเสียเวลาเรื่องการจ่ายเงินหรือว่าการเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้วันนี้เขาคัดค้านแน่นอนวันนี้เขายื่นคัดค้านแน่นอน
ครับ ใช่ครับ คือผมเตรียมแผนไว้อยู่แล้วครับว่าพวกเขาต้องมาคัดค้านแน่นอน
แน่นอนครับ
อืมแล้วดำเนินการ
พอต่อไปปุ๊บคือที่ดินสาธารณะมันเยอะผมจะได้พาดพิงแล้วก็เอาไปใช้ในการกฎหมายได้ถูก
โอเคดีเยี่ยม
ครับแค่นั้นเอง
ไปทำแปลงอื่นก่อน
แต่วันนี้เรานำรังวัดไหม
คือถ้าเกิด มันแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถ้าทางที่ทำงานอึดอัด ก็ ผมก็ได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเลื่อนเป็นรังวัดวันรังวัดวันหลังเนี่ยผมจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม
อ๋อไม่ได้เสียครับ
อ่าคือมันเป็นไปได้ที่ว่าให้เขาแสดงเอกสารออกมา อันนี้คือ
คืออย่างนี้ในในในระเบียบของกรมที่ดินเนี่ยเมื่อมีการยื่นนัดรังวัดแล้วต้องมีการนำรังวัดถ้าเผื่อท่านไม่นำรังวัดเป็นความประสงค์ที่ท่านจะไม่นำรังวัดท่านงดไปก่อนเพราะว่ามีประเด็นมีกรณี
ครับ ครับ และและถ้าเกิด
แล้วเผื่อมีการคัดค้านก็ให้ดำเนินการสู่กระบวนการศาลก่อนเมื่อกระบวนการศาลจบครบถ้วนกระบวนการศาลคอยนำคำสั่งศาลมายื่นดำเนินการ
ครับ ครับ ครับ
เอ่ออย่างนั้นครับของที่ดินเราจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ทีนี้มันเป็นความประสงค์ของของเราด้วยว่าว่าเราเออวันนี้ผมเห็น
ครับ
ของดรังวัดไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ตกลงหรือว่าให้ผู้คัดค้านดำเนินการทางศาล
คือผมให้โอกาสทางผู้คัดค้านนะครับ
อ่าก็
ว่าเธอไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆจะมาพูดอะไรปากเปล่าก็ได้แต่ว่า
อ่าได้ได้ก็ไม่เป็นไรน้องพูดอย่างนี้นะ น้องพูดอย่างนี้ก็คือ
อ้าวบันทึกไว้นะครับ
คือความเต็มใจของผมอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมบันทึก
คืออยากอนุรักษ์ให้ที่ดินมันเป็นที่ดินสาธารณะอยู่แล้วเพราะเดิมเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการไว้ผิดขั้นตอน
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่สาธารณะอยู่แล้ว
ของท่านหนังสือหน่อย
อ่าฮะเป็นที่ดินสาธารณะอยู่แล้ว
ไปไปร้องคลองได้ไหมเอาโกดังเก็บอาวุธได้ไหม
ใครจะออกเป็นของสาธารณะอีกผมไม่เข้าใจเอาหูสมองส่วนไหนคิด
เออ เออก็ไม่รู้มันก็ต้องว่ากันด้วยความหลักการแค่นั้นแหละ
นะครับ ทั้งทั้งที่อยู่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเนี่ย
อ่า
เขายังไม่ออกให้เลยเขากันแนวเขตเขาไว้เนี่ย
อ่า
พื้นที่ใกล้เคียงออกโฉนดหมดแล้ว
อ่า
ขายแดกกันหมดแล้ว
อ่าก็แล้วแต่ก็เอาข้อมูลออกมาผมให้โอกาสคุณ
เหลือแต่เขา หลวงไม่ออกให้เพราะเป็นเขา
แค่นั้นแหละ
ถูกไหมครับ
อ่าคือแต่ผมไปร้องอธิบดีไว้เออ
อา
เมียกูให้โอกาสมึงไม่มึงไม่ให้โอกาสกูหรอก
ก็ไปเอาข้อมูลออกมา คือเรื่องง่ายๆ
เอาหน้ามันต้องมี ต้องมีไม่เป็นไรว่ามันตามสิทธิ์ตามเขตไป
อ๋อผมก็ต้องทำตามขั้นตอนอยู่แล้วผมจะได้เอาข้อมูลพวกเนี้ยเอาไปถกขึ้นมาว่าเหตุการณ์ของพื้นที่เนี้ยมันเป็นยังไง
ขั้นตอนถูกต้อง ใช่ครับเอาเลยครับ
แค่นั้น
เอาเลย พื้นที่เราก็มี
คือผมที่ขอผมขอออกผมก็มีข้อมูลของผม
การบุกรุกก็บุกรุกกันจัง
ผมก็มีวิธีการของผม
แมคโครรื้อแล้วรื้อไม่รู้กี่รอบจับไม่รู้กี่รอบ
นั่นมันส่วนของเขาผมไม่เกี่ยว
อืม
มันก็มีวิธีการต่างกันไป
ถ้าไม่มีนายทุนคงไม่มีปัญญาออกอะครับมองอาการแล้ว จริงๆโอ้โหทำงานเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
ว่าแล้วผมทำงานไม่เป็นเหรอ
ฮะ
แล้วแต่
ยังไม่รู้เลย
เอาเรื่องอื่นมาพูดดิ
ครับผม
เออ
อ่าฮะ
ได้
แล้วเรา
คือผมเป็นตัวแทนของบริษัทนะครับแต่ก่อน
อ๋อเราก็
คือผมทำงานบริษัทจุลดิตพ่อของผมครับ แล้วบริษัทจุลดิตเนี่ยขายขายที่ดินเนี่ย ให้บริษัทพรเดอะวิลเลจ
คือแปลงนี้
ใช่
อ่ะแล้วส่วนนี้มันเกี่ยวอะไร
ก็คือที่ดินทำกินครับ ส่วนของแปลงครับ
ไม่แล้วตอนที่นั่นอ่ะไอ้แปลงนี้มันมีโฉนดไหม
เออมันต่อเนื่องกันยังไงระหว่างแปลงนี้กับแปลงนี้
มันต่อเนื่องยัง
คือคือคนสมัยก่อนนะครับหลังจากที่ย่าของผมเนี่ยเลิกกับนายเฉาเหลี่ยมเทงเนี่ยก็ได้มาอยู่ฝั่งนี้โดยแบ่งสมบัติเป็นแนวคลองบ้านอำเภอ
มันมียังไง
บ้านของตาเฉาเหลี่ยมเทงเขาก็จะอยู่ฝั่งโน้น ส่วนบ้านใช่ส่วนบ้านผมว่าผมรักษาจะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ถึงจุดแนวหลังเขาที่ขายไปให้ตาสดกุลมะโลหิต
อ๋อด้านนู้น
ใช่
ป่า
คือบ้านที่ดินฝั่งนี้คือเป็นที่ดินทำกินของบ้านผมหมดเลย
แต่มันไม่มีไม่มีไม่มีหนังสือรับรอง
คือเดิมมันก็ไม่มีหนังสืออยู่แล้วจะมีโฉนดเหมือนอยู่ในเมืองอยู่อะไรอย่างนั้นไม่ใช่ครับ คืออย่างที่ผมบอกอะบ้านผมอะมาอยู่ที่หลังนามสกุลผมรักษาเนี่ยมันอยู่ที่หลังแต่นามสกุลเหลี่ยมเพ็งก็อยู่มาก่อนสร้างวัดสร้างโรงเรียนก็นามสกุลเหลี่ยมเพ็ง
อือฮึ แล้วแล้วเอ่อนิดนึงเมื่อก่อนเมื่อก่อน
และย่าของผมเนี่ยเลิกกันกับเหลี่ยมเพลงแล้วมาอยู่ฝั่งนี้
เมื่อก่อนเมื่อก่อนใครครอบครอง
ก
ในในโท็นคือใคร
เป็นนามสกุลเหลี่ยมเพลงครับ
ก็หนึ่งหนึ่งนะที่ที่มองว่าเอ้ยอย่างเราไปยื่นออกปุ๊บเนี่ยมันผิด
หรืออย่างที่ผมไปยื่นขอเนี่ยผมยื่นขอเนี่ย
เราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เอ่อครอบครองมาก่อนถูกไหม
ผมสืบต่อมาจากปู่จากย่า
ยังอยู่ไหม
แนวรั้วต้นไม้ต้นยูคาลิปก็บ้านผมเป็นคนปลูกยาวไปถึงต้น เห็นปลายยอดไหมครับอยู่ตรงนู้นนะก็ต้นยูคาลิปบ้านผมปลูกตั้งแต่เด็ก ผมปลูกตั้งแต่ปีสองห้าสี่สอง ทหารมาขอใช้พื้นที่ยิงซ้อมรบกันอะไรกันอยู่แถวนี้ก็เลยยังไม่ได้มาทำกินอะไรกันอยู่แถวนี้ ทำกินได้แค่แค่ให้เขาเช่าไร่มันทำไร่มันขุดดินทำกินไปแค่นั้นเอง คือผมก็กันที่ไว้ให้แล้วแต่ก่อนก็จะขอไว้อยู่สิบกว่าไร่แต่ไปยื่นแก้ไขออกมาเป็นยี่สิบกว่าไร่ ให้นายทุนเขาเห็นเป็นคุดแดงให้เขาเห็นเป็นผลประโยชน์ ให้เขามาฟ้องร้องกันแกล้งกัน ที่ดินมาออกเป็นคุดแดงได้ยังไงครับเขาก็ยังออกได้ ก็ถ้าเกิดยื่นออกมาเป็นมาตราแปดทวิทุกอย่างก็จบแล้วสิบไร่ แต่ไปแก้ไขกันเองแบบนั้นนะครับ ผมแบบนี้ แต่ว่าที่ดินสาธารณะตั้งเยอะไม่มีใครไปดูแล แล้วเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบลำเอียงกับบ้านผมหรือเปล่า
เพิ่งมา
คือคือบ้านของผมอ่ะบรรทัดฐานบ้านผมเป็นคนจน พ่อก็ดูกัญชา บ้านก็ขายกัญชา แล้วจะทำยังไงอะครับ คิดว่าผมโตมาแล้วผมจะมีความรู้เฮ้ยตรงนี้ออกโฉนดได้ตรงนู้นวิ่งเอกสารตรงนู้นวิ่งเอกสารอย่างนี้ ไม่งั้นจะมีคนมาโกงบ้านผมครับ คนก็จะซื้อก็จะพูดยังไงก็ได้ คนก็จะทำก็จะทำยังไงก็ได้ แต่ว่าคนจนทำไงครับ คนจนก็ต้องหวังเฮ้ยเดี๋ยวไปดูช่วยให้ทนายช่วยเดี๋ยวให้คนนู้นช่วย แล้วให้ทนายช่วยครับห้าสิบห้าสิบผมมีตังค์ร้อยหนึ่งผมเดือดร้อนเขามาถ่ายเงินผมไปห้าสิบนั่นคือความยุติธรรมครับ
เอาถ่ายนะ ได้นะครับ ครับอยากทราบถึงการดำเนินการในวันนี้ไม่ทราบว่ามีการดำเนินการอะไรครับ
ก็เอ่อมีการขอออกรังวัดนะครับที่ดินโดยโดยไม่ชอบ
ครับ
เพราะว่าผมเป็นคนในหมู่บ้านนะฮะก็เลยเห็นความไม่ชอบนี้มันไม่ถูกต้องอย่างอย่างเอกสารที่กรมที่ดินเอามาวันเนี้ย
ครับ
มันก็ขัดและขัดคือที่ดินขัดกันเอง
ครับ
ขัดโดยทั้งเอกสารและทั้งหลายๆอย่างเรื่องกฎหมายเนี่ยเขาน่าจะกลับไปศึกษาก่อน ผมไม่รู้กฎหมายครับแต่ว่าเอาความเป็นจริง
ครับ
ยืนอยู่บนความเป็นจริงอาจจะหมิ่นบางหรืออาจจะขาดง่ายผมไม่รู้แต่วันนี้ที่คัดค้านคือพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เขามะละกอมาตั้งแต่ผมกำเนิดนะครับปู่ย่าตายายผมก็ได้ชื่อเขามะละกอมาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
สมัยก่อนหลวงจะออกเอ่อเอกสารสิทธิ์ให้ครอบครองเนี่ยก็ยังไม่ออกให้เลยตั้งแต่ บรรพบุรุษจนณปัจจุบัน
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็จะมีการร้องขอเอกสารสิทธิ์เพื่อ ประโยชน์ส่วนตัวซะมากกว่าที่ผมมองเป็นเป็นพวกนายทุนนะหนุนหลัง
ครับ
อืม
กระบวนการนี้อยู่ ก็คือไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ อาจจะมีความรุนแรงหรืออะไรต่อไปผมไม่แน่ใจ เพราะว่ามองแล้วเราคัดค้านออกแรงขนาดนี้ อาจจะมีส่วนต่างๆนะครับ ก็ก็อยากจะร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ยืนอยู่ความเป็นจริงบ้าง ไม่ใช่ว่าจะรับแต่เงินแต่เงินแต่เงินอย่างเดียว
ครับ
นะครับ อันนี้ผมขอเลยแล้วกัน เพราะว่าพื้นที่นี้มันอยากจะ เอ่อเขาเรียกอะไรครับ รักษาไว้ แล้วต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในที่แปลงนี้อีกครับ
พื้นที่นี้ประมาณกี่ไร่พี่
เพราะว่า เอ่อโดยรวมนะครับมันมีเอ่อยี่สิบสองไร่เศษอีกสองไร่
ครับ
ถ้ารวมแล้วก็ทั้งหมดยี่สิบสี่ไร่
ครับ
นะครับ อาจจะต้องทำเป็นที่มันบูรณาการมากกว่านี้ แต่ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้พวกพวกนายทุนเนี่ยจ้องจะเอาเราก็จับกันหลายหลายรอบแล้ว
ครับ
ทั้งแมคโครทั้งคน
ครับ
ไม่รู้จักกี่รอบ
ครับ
แต่ก็ยังยังยังเข้ามาอยู่ดี
ครับ
วันนี้ก็ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ครับ ออกเอกเอกเอกสารสิทธิ์ตัวนี้ผมไม่เข้าใจว่า หน่วยงานที่เขาไปร้องขอเนี่ย เขาไม่ไม่คิดว่า ที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินของชุมชน เป็นที่ดินของสาธารณะ
ครับ
ทั้งทั้งที่รู้อ่ะแต่ยังออกเนี่ยผมไม่เข้าใจว่า มีมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายทุนหรือเปล่า
มันมีปัญหาด้วยยื่นเอกสารทับซ้อนด้วย
นะฮะเพราะว่าเนี่ยอย่างอย่าง
ครับ
ที่ดินแปลงเดียวขอสองเจ้า
อย่างอย่างเช่นวันเนี้ย นัดของนายกันภูมิรักษาเนี่ย ลงวันที่สี่มีนา แต่ทางเอ่อช่างรังวัดบอกว่าวันที่สองพฤษภาคมหกสองเนี่ย
ของสุนทร
ก็ยังมีอีกชุดหนึ่งชื่อนายสุนสุนทรสุนทรจะออกรังวัดในที่แปลงนี้เหมือนกัน
สุนทรคุณโกง
ครับ
ทั้งๆที่มันซับซ้อนน่ะ ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะดำเนินการได้ยังไง
ครับ
ครับท้ายที่สุดนี้ชาวบ้านก็ยืนยันว่าจะต่อต้านกลุ่มนายทุนพวกนี้ใช่ไหม
ต่อต้านครับ
ก็ต่อต้านจนถึงที่สุดครับ
ต้านครับเพราะว่า
ยังไงผมก็จะคงคงรักษาไว้ให้อยู่ตรงนี้
พี่ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมี
อืม ครับ
ครับผม
อยากทราบเหตุผลหนึ่งว่าเพราะอะไรเขาถึงอยากได้ในที่ผืนนี้กันครับ
ก็เอ่อราคาค่อนข้างมหาศาลนะครับ รวมตรงนี้ทั้งหมดทั้งก็ยี่สิบสี่ไร่ก็น่าอยู่ประมาณสอง สองร้อยล้านกว่า
ครับ
นะครับ ที่ที่ข่าวๆมาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะที่ดินค่อนข้างตรงนี้มีทำเลดี
อืม ครับ
มองเห็นเอ่อวิวถึงพัทยาสบายเลยครับสวยงามมาก
ครับ อืม
จากนี้มีมีสนามกอล์ฟเนี่ยอยู่ข้างบนเห็นหมดเลย
ครับ
ราคาค่อนข้างสูงนายทุนอาจจะเป็นที่จ้องมอง
ครับ
หรืออยากได้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า อย่างเช่นคนคนคนที่ร้องขอออกวันนี้ โดยมองโดยสายตาแล้วไม่มีปัญญาแน่นอน
ครับ
นะครับ ในการทำงานในส่วนตัวก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
ครับ
เพราะไม่มีที่อยู่ เพราะต้นตระกูลเขาขายไปหมดแล้วเปลี่ยนมือหมดแล้วอันนี้ก็คืออาจจะเป็นพวกนายทุนที่สนับสนุนเพื่อให้เข้ามายึดครองที่ตรงนี้แต่ก็ยังมาด้วย
ครับอืม ครับ
ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
โอเคครับ
ครับผมครับพี่
ครับ